สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็จะมาแนะนำหลักการจำภาษาสันสกฤตค่ะ ไปดูกันเลย ข้อ1นะคะ สระมีทั้งหมด 14 ตัวค่ะ เพิ่มจากภาษาบาลี 6 ตัว คือรึรือรึรือไอเอา แสดงว่าคำที่มีสระ 6 ตัวนี้นะคะ จะเป็นภาษาบาลีไม่ได้เด็ดขาดค่ะ
ข้อ 2 นะคะ มีพยัญชนะ 35 ตัวค่ะ เพิ่มจากภาษาบาลี 2 ตัวนะคะ คือสอศาลากับสอฤาษีค่ะ เป็นภาษาสันสกฤตนะคะ ยกเว้นคำว่า ศอกศึกโศกเป็นต้นค่ะ
ภาษาสันสกฤตนะคะ จะมีตัวสะกดและตัวตามที่ไม่แน่นอนค่ะ อย่างเช่นคำว่าจักษุปริจฉา และก็คำว่าอัธยาศัยเป็นต้นค่ะ
ข้อ 4 นิยมใช้พอน้ำมันโท เช่นคำว่า กีทา จุลา หรือว่าพุทธจำไว้ว่าคำว่ากีทาเป็นภาษาสันสกฤตค่ะ
ข้อ 5 นะคะ นิยมคำควบกล้ำและอักษรนำ เช่น สวามี เปรม เป็นต้นค่ะ ข้อ 6 นะคะ นิยมใช้รอหันค่ะ เช่นคำว่าพัญญาอัศจรรย์เป็นต้นค่ะ
ข้อ 7 นะคะ นิยมใช้คำว่าเคราะห์ค่ะ เช่น วิเคราะห์ สังเคราะห์ เป็นต้นค่ะ
เรื่องน่ารู้นะคะ ถ้าสอเสือนำหน้าวรรคตะ แสดงว่าคำนั้นเป็นภาษาสันสกฤต เช่นคำว่า สถาน สถาพร สถิต เป็นต้นค่ะ
พยัญชนะเศษวรรคในภาษาสันสกฤตคล้ายภาษาบาลี มีตัวสะกดเพิ่มสองตัวคือ ศอศาลา ษฤๅษี เช่น ราษฎร พฤศจิกายน เป็นต้นค่ะ
ข้อควรแนะนำนะคะ ถ้าคำใดมีตัวอักษรซ้ำกันก็จะเป็นคำบาลีค่ะ ไม่ใช่คำภาษาสันสกฤต เช่นคำว่านิพพาน
พวกเราขอจบการแนะนำเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ